สวัสดีค่ะ SC จุ๊บแจงนะคะ หัวหน้าที่ปรึกษาการขายทีม B สาขาบางละมุงค่ะ วันนี้จุ๊บแจงจะมาแนะนำทีมงานคุณภาพให้คำปรึกษาแบบมืออาชีพให้ลูกค้าทุกท่านได้รู้จักนะคะ เดี๋ยวมีใครกันบ้างนั้น ตามไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เซลปูนะคะ บริษัทชลบุรี ISUZU เซลสาขาบางละมุงค่ะ เพจ ISUZU BANGLAMUNG by ปูค่ะ คิดจะออกรถคิดถึงปูนะคะ โทร 0902696356 ค่ะ
สวัสดีค่ะเซลเข็มนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะออกรถ ISUZU มาออกกับเข็มได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0854196140 ค่ะ เข็มฝากติดตามเพจด้วยนะคะ ISUZU ป้ายแดง by เข็มเงิน อยากมีรถไปลุยโทรมาคุยกับเข็มนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ SC Junior ครับ ดูแลและให้คำปรึกษาทุกเคสเหมือนครอบครัวครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเซลล์ผิงนะคะ อยากซิ่งเซลล์ผิงจัดให้
สวัสดีค่ะ SC ปุ๋ยนะคะ คุยง่ายดันได้ทุกเคส การันตีประสบการณ์มากกว่า 10 ปี ปรึกษาฟรีแล้วโทรมาได้จ้า
สวัสดีครับ ผม SC เจเม่นะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่ทีม B นะครับ อยากออกเลยเท่ๆ คิดถึงเม่นะครับ บ๊ายบาย